ด้วยฟังก์ชันนี้นะครับเพียงแค่เราทำท่าทางนะครับก็สามารถเรียกใช้งานฟังก์ชันต่างๆในมือถือได้นะครับอย่างเช่นการเขย่านะครับเห็นไหมครับเปิดแฟลชทันทีเลยและเพียงแค่ผมพลิกไปพลิกมาก็เปิดแอปกล้องแบบนี้ได้แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับและนี่เป็นฟังก์ชันควบคุมการทำงานมือถือด้วยท่าทางนะครับจะให้มันเปิดฟังก์ชันต่างๆหรือว่าเข้าแอปพลิเคชันต่างๆก็สามารถกำหนดได้เลยนั่นเองนะครับวิธีการใช้งานฟังก์ชันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่คือแอปพลิเคชัน Shake it นะครับที่สำคัญนะครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยไม่รบกวนการทำงานของแอปพลิเคชันธนาคารหรือว่าแอปการเงินต่างๆด้วยนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งานนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shake it แอปนี้นะครับได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนายตึงนืดแปะลิงก์ไว้ให้ครับ หลังจากติดตั้งดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้เลยครับเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เราทำการเปิดอนุญาตนะครับตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มโอเคได้เลยครับ จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับให้แอปทำงานอยู่พื้นหลังนะครับตรงนี้เรากดอนุญาตได้เลยครับ พอกดอนุญาตเสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับ พอกดย้อนกลับออกมาที่ตัวแอปแล้วนะครับเราจะเจอ pop-up แบบนี้นะครับแล้วให้เรากดที่ปุ่ม Allow ได้เลยนะครับ พอกดอนุญาตแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้าตั้งค่าแสดงผลอยู่บนแอปอื่นนะครับให้เราหาแอปพลิเคชัน Shake it ของเรานะครับแล้วเข้าไปเปิดการอนุญาตนั่นเอง อย่างในที่นี้เราก็เจอแล้วนะครับ Shake it นะครับเราก็กดเลือกเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับเปิดอนุญาตได้เลยนะครับ หลังจากเปิดอนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราย้อนกลับออกไปที่ตัวแอปเลยครับ พอย้อนกลับออกมาที่ตัวแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันแบบนี้เลยนะครับโดยท่าทางที่เราจะใช้กันเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สองท่าทางนะครับก็คือเขย่ามือถือนะครับและอีกท่าทางหนึ่งก็คือพลิกไปพลิกมานะครับเพื่อเปิดฟังก์ชันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีกรอบสี่เหลี่ยมเส้นประอยู่ตรงนี้นะครับทั้งท่าทางด้านบนและด้านล่างเลยนะครับตรงนี้ให้เราเลือกเข้าไปเซตการตั้งค่าฟังก์ชันได้เลยนะครับกดเข้าไปได้เลยครับ พอเรากดที่ปุ่ม Set Function เข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เราก็เลือกได้เลยครับว่าให้ท่าเขย่าของเราเนี่ยมันทำงานอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟแฟลชเปิดกล้องนะครับหรือว่าเปิดแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งอย่างในที่นี้นะครับผมจะเลือกให้การเขย่าเนี่ยเป็นการเปิดไฟแฟลชนั่นเองนะครับเราก็กดเลือกเข้าไปได้เลยครับ ต่อมานะครับในท่าพลิกมือถือนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปที่ปุ่ม Set App All Function นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลือกเลยครับ ว่าจะให้ท่าทางพลิกไปพลิกมาเนี่ยเป็นการเปิดฟังก์ชันอะไรนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะให้มันเปิดเป็นกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับ เราก็เลือกคำสั่งได้เลย เพียงเท่านี้การตั้งค่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถย้อนกลับออกไปแล้วใช้งานได้เลยครับ มาลองคำสั่งแรกกันก่อนนะครับ ก็คือการเขย่านะครับ ให้มันเปิดไฟแฟลชนั่นเองนะครับ เราก็เขย่าได้เลยครับ เห็นไหมครับ พอเราเขย่าแล้วนะครับ ไฟแฟลชจะทำงานทันทีนะครับ เวลาที่เราต้องการปิดไฟแฟลชเนี่ยก็เขย่าเหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพียงเท่านี้ไฟแฟลชก็หยุดทำงานแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูอีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ก็คือการพลิกหน้าจอมือถือนะครับ เพื่อเข้าไปที่แอปกล้องนั่นเอง แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเข้ามาที่กล้องทันทีเลยครับ อาจจะต้องพลิกเร็วๆหน่อยนะครับ มันถึงจะรับคำสั่งการทำงานนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเข้าใจว่าเราพลิกหน้าจอมือถือทั่วไป มันก็จะไม่เปิดให้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะช่วยให้การถ่ายรูปสำคัญต่างๆของเราเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนายตึงหนืดจะเข้าแอปธนาคารให้ดูนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าแอปแบบนี้เนี่ยมันจะรบกวนการทำงานของแอปธนาคารหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเข้าให้ดูเลยครับว่ามันไม่ส่งผลอะไรนะครับ แอปธนาคารก็ยังใช้งานได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นแอปพลิเคชันดีๆที่นายตึงหนืดเอามาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Shake It นั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ